สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมผักเป็ดแดงค่ะ กำลังงามค่ะเพื่อนๆ เป็ดแดงของเรา ชมผักเป็ดด้วยผักหลายๆอย่างหน้าร้านล่ะค่ะเพื่อนๆ ขิงน้อยของเราก็ ตะกร้าเนี้ยเข่งเนี้ยที่ปลูกไว้กำลังงามค่ะ เขียวๆอยู่ ไม่ได้มาดูหลายวันละ หัวเขาโผล่นี่นะ <laughs> เพราะว่า รกค่ะ วางไว้แบบเนี้ย รวมๆกันเยอะอย่างเงี้ย เยอะๆแบบเนี้ย ก็เขาอยู่ข้างในก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเนี่ย ดู แต่ใบก็เขียวดีอยู่ อันนั้นกูดเขากวาง จริงๆก็ปลูกไว้ให้สวยงามอะล่ะ แต่พอเขา ร่วง มันคือสปอร์หรือเปล่าเนาะ ร่วงลงไปงอกกับพื้นฟุตบาทเต็มเลย <laughs> ไม่ต้องปลูกแล้ว แต่สวยดีค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่ตัดทิ้ง อันนี้คือหม่อนที่แอบมีลูกอยู่ สีแดงๆเหลืองๆส้มๆเนี่ยค่ะ พอตัดกิ่งก็ไปปักชำแล้วเขาแตกใหม่ก็เป็นลูก มิ้นของเรา น้องอัญชัน สวยค่ะ อัญชันอยู่กับพริก พริกก็มีลูกอีกแล้ว มีอยู่แค่ต้นเดียว มีลูกให้กินอยู่ค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ อ้าว ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนตก ฝนตก มีกระเจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวเก็บกระเจี๊ยบไปทำพันธุ์ได้แล้วนี่เขา แตกแล้วเนี่ย เห็นเม็ดสีดำๆแล้ว เก็บได้แล้ว เอาไปทำพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวตัดไปทำพันธุ์เลย เอาเม็ดไปทำพันธุ์ละ ไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆ เอาจากต้นที่เราเลี้ยงไว้นี่เลย เรามีน้อยเราไม่ได้กินเนาะ เราอยากเอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวรอบหน้าจะได้ ตายแล้ว ตัดขาดไหมเนี่ย รอบหน้าจะได้ออกลูกเยอะๆ ถ้าเราปลูกได้หลายๆต้นเนาะ มีแค่ต้นสองต้นมันไม่พอกินค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ ได้แล้ว เม็ดนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ สีเขา ได้แล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแกะเม็ดก่อน แกะเม็ดตากสักหน่อยแล้วค่อยเอามา ปลูกเอาเพาะเนาะ แต่ตอนนี้ฝนปล่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลงเม็ดแล้ว เข้าไปแกะเม็ด กระเจี๊ยบก่อน แกะค่ะเพื่อนๆ แกะเม็ดกระเจี๊ยบนะคะ ปลูกเลย เม็ดเป่งๆนี้ค่ะ สมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้น่าจะงอกดี เม็ดเป่งๆ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกเองเก็บทำพันธุ์ของเรานี่ โอ้ย ฝักเดียวก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ เม็ดเยอะมากเลย ฝักเดียวนี่แหละค่ะเพื่อน <laughs> พอค่ะ เม็ดเยอะ ซื้อข้าวซองละ20 บาท ไม่รู้มีกี่เม็ดแต่อันเนี้ย โอ้ เยอะเยอะเยอะ พอค่ะ พอปลูกค่ะ แค่เม็ดเดียวเนี่ย แล้วเม็ดก็สมบูรณ์ค่ะ เปล่งมากๆเลย ดู มีแต่เม็ดค่ะเพื่อนๆ คือเม็ดสมบูรณ์มาก เดี๋ยวรอบหน้าจะปลูกให้เยอะๆ จะได้เก็บกินสักที รอบนี้มีต้นเดียวไม่พอกินค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์ เยอะ ได้เยอะ ได้หลายเม็ดเลย แต่เม็ดเป่งๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะเพื่อนๆได้แล้ว เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวนะคะ นี่ไม่ต้องซื้อเลยได้เยอะ ปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์เอาเองนะคะ นี่ฝักเขา เดี๋ยวรอบหน้าเอาไปปลูกในล้อยางค่ะ ปลูกในกระถางไม่ได้กิน ไม่พอกิน สวย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ